เมื่อทันจิบุ๋มเจออาคาสะ .png ใครจะเป็นฝ่ายชนะมาดูกัน
เฮวิชดาบของแกน่าดีใช้ได้เลยมาเป็นอสูรเหมือนข้าซะดีๆ
ฉันจะไม่ให้ใครตุยอีกแล้ว ปราณ Campus กระบวนท่าที่หนึ่งกระดกเดียวดิ่งสวรรค์
อย่าคิดว่าแกมีคนที่ใช้ปราณนั้นได้คนเดียวสิปราณ Campus กระบวนท่าที่ หกสิบเจ็ด ยกเพื่อทำลายขอบเขต ยากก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 
โถกินซองเดียวจะไปพออะไรนี่แน่
อาจารย์ อ่ะเฮ้ยนี่มัน Campus ขนมอบกรอบเคลือบรสช็อกโกแลต special edition นี่หว่า เอาใจเหล่านักล่าอสูรกับการ์ดพลังดาบพิฆาตอสูรภาคปราสาทไร้ขอบเขต การ์ดพิเศษสุด exclusive จำนวน สิบสอง แบบมากับแพ็คสุดพิเศษ special edition ที่เป็น rare item ขายที่แมคโครที่เดียวเท่านั้น จะมัวรออะไรอยู่ล่ะ หยิบแล้วไปจ่ายตังค์กันเลยสิวะ
คนดวงเทพแบบผมก็ต้องได้สิบสองแบบอยู่แล้วเปล่า ผมกิน Campus หมดไปแล้วสองห่อ
เปิดการ์ดผมเอ้ย
โอ้โห เป็นปึกอย่างนี้เลย
ตัวแรกคานาโอะเลยอุ้ยเมนผมเองอุ้ยชิโนบุมา
กิยู
มิสลิไอตัวงูไอตัวงู <laughs> หัวหน้าคานาโอะอีกแล้วซ้ำซ้ำไอหมูป่าปานวาลีทัจิโร่
หนึ่งแพ็คผมได้เก้าแบบ
เดี๋ยวเปิดอีกแพ็คหนึ่งให้ครบสิบสองแบบ
อีกแพ็คหนึ่ง ตัวที่สิบมาแล้ว
เฮ้ยตัวที่สิบเอ็ดมาแล้ว
สุดท้าย แพ็คเสริม <laughs> เกลืออะไรล่ะ
มาเหอะ เดี๋ยวจะซื้อออก
ดวงของแกนี่มันใช้ได้เลยนี่หว่าไม่เหมือนข้าที่เกลือแล้วเกลืออีกฮือฮือ
ถึงเอ็งมันจะดวงเกลือจนเค็ม แต่ Campus นี่มันคือความอร่อยของช็อกโกแลตเลยนะเว้ย สนุกแถมยังได้ประโยชน์เพราะมีวิตามินหลายชนิด แถมตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นจากปกติแพ็คละ หกสิบบาท เหลือแค่ สามสิบเก้า บาทเท่านั้น ของ rare มาก รีบไปตามกันได้เลยที่แมคโคร